สุดสะแนนเบสิกง่ายๆนะครับ สิให้ผมเป่าคือเก่ามันก็บ่คือครับ แต่ว่าสิบอกคู่มันนะครับ บอก สำเนียงหลัก เริ่มต้น ซอน กดซอนอยู่กับกิ่งแพซ้าย อันนี้ข้างซ้าย อันนี้ข้างขวานะครับ กดซอนอยู่กับกิ่ง แต่ว่า เลนะครับ นิ้วนางเฮา กดเลนำ เลข้างเดียวข้าง พี่น้องก็สิเห็นอยู่ข้างใดข้างขวาข้างซ้าย ผมจะบ่อธิบายเพราะว่าผมจะเขียนไว้ให้ ซอน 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 โดลาซอน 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 สังเกตเบิ่งโดผมจะใส่โป้ซ้าย ซอน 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 โดลาซอน โดลาซอน มีเลโด มีเลโด มีเลโดลาโดเลโดลาโดเลโด คันเป่าเร็วๆ เฮาสิเอาจักรอบก็ได้จนกว่าเฮาสิพอใจนะครับ เพราะว่ามันบ่มีผิดบ่มีถูกนะ ขอแค่ไปตามทำนองไปตามความมันให้ได้นะครับ หรือสิบ่เอาแบบนี้ก็ได้ ขึ้นเลย ซอน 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 โดลาซอน โดลาซอน มีซอนเลซอน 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 มีซอน มีเลโดลาโดเลโด มีโดเลโดลาโดเลโด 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 มีโดเลโดลาเล เลโดลาซอน ที่สำคัญก็คือตัดลมให้ได้ครับ อันนี้ตัดแบบบ่คันได้นับ บ่คันได้นับนิ้ว แต่ละแลน แต่ละแลน เอาปลายลิ้นตัด แต่ละเลน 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 ก็นิ้วก็ต้องไปพร้อมลม นับนิ้ว แต่ละเลน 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 ทุกลายต้องเฮ็ดแบบนี้ ถ้าตัดบ่ได้ก็คือเป่าบ่ได้ ก็คือเป่าบ่ม่วนนะครับ ฝากนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม คลิปต่อไป ลายต่อไป ผมจะบอกทีละเล็กทีละน้อย แคนนี่ฝึกหลายบ่ได้นะครับ แม่นฝึกไปหลาย มันก็จื่อบ่ได้นะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม เบิ่งคลิปจนจบ มันจั่งสิเข้าใจ ขอบคุณและสวัสดีครับ